น้องบีมแกะขนมออกมากิน ขนมอยู่ที่ตู้ไฟฉาย เป็นไง เป็นไง ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยว อันนี้ไม่เปรี้ยว ส่งแม่เลยส่งแม่ เออ แจ๋วอ่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องบีมจะมารีวิวขนมอะไรก็ยังไม่รู้เพราะว่าป๋าเก็บไว้ในตู้เซฟ อ่ะ เปิดให้เพื่อนๆดูสิ มาดูพร้อมๆกันกับน้องบีมเลย เพราะน้องบีมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ เอาขนมออกมา อ่ะ เออ อะไรอะ อะไรอะ งงดิ ขนมอะไรไหนดู ดูสิ เอางง งงเลย
อาเปรี้ยวมาก
ยังไม่ทันกินเลย นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหน่อย
สีตะปู
เดี๋ยวป้าให้เพื่อนๆดู
สีตะปูดู
โอ
ไหนสีตะปู
้น้องๆ รู้ไหมคืออะไรครับ
ดู ไหน อยู่นี่ตา อยู่นี่ตาจะไปไปนี่ไรจะไปนี่ไร ไปต่อนะ สวัสดี
อ่าลองสิยัง <laughs> อ่า อันนี้มันคือ เลเซอร์ป๊อป อมยิ้มกลิ่นสตรอเบอรี่นะ ตาคิดมาเนี่ย นี่รูปทรงเหมือนไฟฉายใช่ไหม มันเป็นไฟฉายด้วยนะ เดี๋ยวจะกดให้ดูไฟนี่ นี่มีไฟติดด้วยเห็นไหม มีไฟติดด้วย บีมงงเลย มีอมยิ้มอยู่ข้างในด้วย โอ้โห นั่นนั่นนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะขนมกินกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องบีมแกะขนมออกมากิน ขนมอยู่ที่ตู้ไฟฉาย เป็นไง เป็นไง ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยว อันนี้ไม่เปรี้ยว อมดิ อมยิ้ม อมยิ้ม
ตาแท้
เปรี้ยว ไม่ต้องกระแทก แต่ก็เหมือนลิปสติกเหมือนกันนะบีมนะ ไม่ต้องเก็บหรอก อมดิ ไม่กินเหรอ อร่อยปะ
แล้ว มันมีไฟ
โอ้ มีไฟแจ๋วเนอะ <laughs> ชอบไหม ชอบปะครับ
แล้วอะ
อร่อยไหม บีมไม่ชอบเหรอ ลูกอมอมยิ้มอะ นี่ไงใส่อะไร ไฟฉายส่งแม่เลยส่งแม่ เออ แจ๋วอะ ยิงได้ด้วย
หวาน
อ้าวหวานไม่ดีเหรอ งั้นเอาจูบว่าจุ๊บมากินนะปะอันนี้เก็บไว้นะ อ่ะ น้องบีมเขาอยากกินจุ๊บขนมจุ๊บปัดจุ๊บนะป๋าเลยแกะให้กิน ไม่ไม่ต้องไปใส่บีมไม่เอา
หวาน
งั้นก็เก็บไม่ต้องกินหวาน เก็บไม่ต้องกินนะ
มันว่าเอาเอง
เอาไปเลยแกไม่เอามุกเก้าเปลี่ยนมุกบ้างดิมีมุกใหม่มะ มีมุกใหม่เปล่า สำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับ เพื่อเป็น
แต่ไกล
เพื่อเอ่อกด subscribe
ใช้น้องมีม
อ่าอ่าอ่า
บ๊ายบาย